หนึ่งคืนหนึ่งโดยไม่ได้ขาด บางคนก็ตั้งใจสมาทานรักษาอุโบสถ สามวัน ก็คืออย่างเช่นวัน เจ็ดค่ำแปดค่ำแปดค่ำเก้าค่ำ เป็นวันก็คือเป็นวันรับวันรักษาแล้วก็วันส่ง บางคนรักษาสามวันเป็นอย่างนี้ บางคนก็จะรักษาอุโบสถตลอดสามเดือนโดยไม่ได้ขาด ส่วนกิจอย่างอื่นนั้นเราก็สมาทานกัน บางคนก็ถึงเข้าพรรษาแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าจะใส่บาตรพระที่มาบิณฑบาตนี่โดยไม่ได้ขาดตลอดไตรมาส บางคนก็สมาทานว่าเราจะ ถวายอาหารพระภิกษุ สามเณร บางคนยากจนก็จะถวายตามมีตามเกิด มิให้ขาดตลอดไตรมาส บางคนก็ว่าจะถวายดอกไม้ธูปเทียนแก่พระเณรโดยไม่ได้ขาด บางคนก็สมาทานว่าจะรักษากิจวัตร คือการไหว้พระสวดมนต์ กำหนดตามกาลเวลา ทุกคืนทุกวันไม่ได้ขาด บางคนก็สมาทานว่าเราจะฟังพระธรรมเทศนาในวันธรรมสวนะทุกวัน โดยไม่ได้ขาด บางคนก็สมาทานว่าเราจะรักษาจิตของเราเนี่ย ด้วยการไม่โลภไม่โกรธ ไม่หลง ให้ได้ตลอดไตรมาส คือสามเดือน หรือกิจวัตรอย่างอื่นก็เช่นเดียวกัน นอกจากที่เราได้ตั้งจิตสมาทานกันมาเยอะแยะหลายอย่างหลายคน หลายพิธีการเนี่ย เราก็ได้ตั้งใจปฏิวัติปฏิญาณไว้อย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็สามารถที่จะทำกิจนั้นให้สำเร็จไปได้ ตลอดไตรมาสสามเดือนคือในวันนี้ เราได้ตั้งจิตอธิษฐานทำอย่างนี้แล้ว รู้สึกว่าเมื่อถึงออกพรรษาเราจะมีความปลาบปลื้มยินดี เกิดจากความปิติ ที่เราได้สามารถกระทำในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เราทำได้นี่หมายถึงว่าเราละสิ่งที่ไม่ดี เราบำเพ็ญสิ่งที่ดีให้มันเกิดขึ้น เมื่อเราบำเพ็ญสิ่งที่ดีทั้งหลายเกิดขึ้นแก่ตัวเราแล้ว สิ่งเหล่านั้นมันก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยอุดหนุน ให้เกิดความกล้าหาญ ความกล้าหาญอย่างที่เราทำกันอยู่นี้ก็คือความกล้าหาญที่เราได้ทำเป็นบุญเป็นกุศลให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำบุญทำกุศล ด้วยความกล้าหาญให้มันเกิดขึ้นเนี่ย เราก็สามารถที่ต่อไปเราก็จะทำได้ เพราะเหมือนกับเราได้สร้างความเพียรให้มันเกิดขึ้นแก่ตัวเรา เหมือนกับคนเราเวลาประกอบอาชีพทำมาหากินก็เช่นเดียวกัน เวลาเราประกอบอาชีพหาเงินหาทองเก็บสะสมไปได้ด้วยวิธีการใดๆก็ตาม เราได้มาเท่านี้มันก็จะเป็นทุนเป็นเป็นทุนเกื้อหนุน ในการทำมาหากินให้เราได้มีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้น เช่นเดียวกัน เรามีความกล้าหาญในการบำเพ็ญบุญรู้จากการทำบุญรู้จากวิธีการแล้ว บุญทั้งหลายที่เราได้สร้างสมอบรมเราจะเห็นทาง เราก็จะสามารถที่บำเพ็ญให้เกิดให้ทวีคูณมากยิ่งยิ่งขึ้นได้ หรือบางคนที่เกิดจากการทำบาป อาจจะบางทีบางครั้งมันจิตมัน มันตกลง อาจจะทำในสิ่งที่ไม่ดี พอทำสิ่งที่ไม่ดีบ่อยๆเกิดความ ชำนาญขึ้น หรือเกิดการทำที่เราเคยชิน สิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นแก่เรา เราก็สามารถที่จะกระทำในสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นได้ เรารู้ทาง เราพิจารณาหาทางหลบหลีก เพราะฉะนั้นเราสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เรารู้ว่ามันไม่ดี เราก็พึงสละ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ต้องฝืน ต้องฝืนใจ สละสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นให้มันหลุดออกไป เพราะว่าถ้าเราทำเรื่อยๆมันก็จะเป็นการอุดหนุนเกื้อกูลเป็นเหตุปัจจัยให้เราสามารถที่จะกระทำได้ เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราจะต้องปลดจะต้องลดจะต้องละ เหมือนกับยาเหมือนกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่โยมได้เข้ามาทำ ก็เป็นการที่จะเป็นการฝึกจิตของเราให้ทำความดี สร้างทางบุญทางกุศล เหมือนกับพระเณรก็เช่นเดียวกัน พระเณรก็เข้ามาประพฤติรสพรหมจรรย์ ก็เพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงสิ่งทั้งหลาย ที่มันไม่ดี เพราะคำว่าบวช พระบวชเณรก็คือการเว้นเว้นสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ในการเว้นนี่ก็คือเป็นนักออกบวชก็คือการ ออกบวชประพฤติพรหมจรรย์เว้นจากการทำชั่วด้วยกาย กายออกบวชแล้ว แต่ฉะนั้นก็จะต้องทำความเพียรทางจิตอีก ต้องทำความเพียรทางจิตต้องละจิต เพราะจิตของเรามันเป็นใหญ่ ฉะนั้นในการทำความดีทั้งหลายเนี่ย เราก็ต้องพยายามทำให้มันมีทำให้มันเกิดขึ้น มันเป็นทางที่ทำได้ยาก จิตใจของเราพอมันไปจ่อในสิ่งที่ที่จะทำดีแล้วบางทีมันก็ชนะได้เหมือนกัน มันเป็นของธรรมดาของจิตคนเรา เพราะฉะนั้นทางหนึ่งทางใดที่มันไม่ดี เราก็จะต้องหาทางละในส่วนเหล่านั้น เพราะเราต้องการความสุข แล้วความสุขมันจะเกิดได้ทางไหน ความสุขมันจะเกิดได้ก็คือการบำเพ็ญบุญให้มันเกิดขึ้น สุข ก็คือบุญ บุญที่เราควรจะทำให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปนั้นก็คือ ทาน ศีลและภาวนา เพราะทานศีลภาวนานี้แหละ ทานศีลภาวนานี้ก็มีอย่างต่ำอย่างกลางอย่างสูงเหมือนกัน ตามในพระบารมีพระบารมีสิบประการ ท่านได้จัดไว้อย่างต่ำอย่างกลางอย่างสูง จึงที่เราเรียกกันว่า บารมีสามสิบประการ คือตัวจริงที่เราเห็นนั่นก็คือสิบประการ เราอาจจะเคยเราก็เคยสวดมนต์กันมาอะไรกันมาตั้งแต่ทาน ศีลภาวนาอะไรก็ตาม นั่นยังแยกออกไปอย่างอย่างต่ำอย่างกลางอย่างสูง ก็ได้เป็นสามสิบประการ เราเคยฟังว่าเอ๊ะทำไมทาน ทานบารมีหรือว่าบารมีสามสิบประการมันมีอะไรบ้าง ฉะนั้นโดยประมาณธรรม ที่เป็นอย่างเช่นทานบารมี ทานบารมีนั้นอย่างเช่นเรามีเจตนา อยากจะบริจาคทาน ถ้าทานอันใดที่เราบริจาคทานนั้นเราไม่ได้ค่อยรักไม่ค่อยได้หวงแหน ไม่ค่อยได้หวงหึงหวงอะไรมากนัก เราบริจาควัตถุสิ่งเหล่านั้นไปแล้ว สิ่งเหล่านั้นเนี่ย เจตนานั้นที่เราให้ไปเนี่ยมันจะอ่อน มันจะอ่อนก็คือการที่เราเรียกว่าเราจัดไว้ว่าทานอย่างต่ำถ้าวัตถุทานที่เราให้เนี่ย เป็นสิ่งที่รักที่หึงหวงที่ หวงแหนอะไรมากสิ่งเหล่านี้ถ้าเราบริจาควัตถุสิ่งเหล่านั้นที่เรารักเรา หวงแหนสิ่งเหล่านั้นไป เจตนาที่เราบริจาคนั้นมันก็จะมีกำลังกล้าหาญสูงขึ้น ตอนนี้ก็จัดเป็นในส่วน ทานอย่างกลาง บารมีทานอย่างกลาง แต่ถ้าวัตถุทานใดที่เรามีความรักมีความหึงหวงมีความหวงแหน แสนที่จะรักเท่าชีวิต ถ้าเราบริจาคได้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นทำให้จิตใจของเรากล้าหาญมากยิ่งขึ้น เราเรียกว่าทานบารมีที่มีความสูง ฉะนั้นเรากันทำกันอย่างนี้ ทานอันนี้ถ้าทานที่จะหวงแหนมากที่สุดก็คืออย่างเช่นพวกเลือดเนื้อเชื้อไขเราสามีภรรยากันนี่ ถ้ามีความหึงหวงกันมาก หรือบริจาคให้กัน หรือลูกก็ตามอะไรก็ตามเป็นเลือดเนื้อในสิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่มีความรักหวงแหน สิ่งนี้เราทำจะเกิดเป็นทานอย่างสูงยิ่งทีเดียว เหมือนกับพระพุทธเจ้าสมัยที่เสวยเป็นพระเวสสันดร นะนั่นได้บริจาคทาน โดยเอาลูกของตนให้กับชูชกเป็นเป็นสิ่งที่รัก เป็นทานที่มีความสูงสุดมาก ในส่วนการรักษาศีลก็เช่นเดียวกัน ถ้าเจตนารักษาศีลต่ำๆถ้าเจตนาที่รักษาศีลเหล่านั้นเราก็จะได้ศีลต่ำๆถ้าเรามีเจตนาตั้งใจมากขึ้นไปสูงก็ไปอีกมันก็เราก็จะได้ศีลที่มี คุณค่าสูงทางด้านจิตใจ เพราะฉะนั้นก็เป็นด้วยกันสามระดับอย่างนี้ตัวอย่างอื่นๆก็